ส่วนความคืบหน้าการแก้กฎหมายประชามตินะคะ เมื่อวานนี้มีการประชุมของคณะกรรมาธิการร่วมเพื่อพิจารณาร่างพรบการออกเสียงประชามตินะคะ ซึ่งที่ประชุมของเมื่อวานก็มีมติเสียงข้างมากนะคะ ยืนยันให้ใช้เกณฑ์เสียงข้างมากสองชั้น เพราะฉะนั้นก็จะเป็นไปตามที่สวเขาแก้ไขมา เพราะฉะนั้นขั้นตอนหลังจากนี้นะคะ ร่างกฎหมายเดี๋ยวจะถูกส่งไปให้ทั้งสสและสวเขาพิจารณาแต่เป็นการพิจารณา
ครับ แยกกันอืม
แยกกันนะคะพิจารณาแยกกันนะคะทีนี้ถ้าทั้งสองสภาเห็นชอบเนี่ยก็สามารถนำกฎหมายนี้ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อเป็นกฎหมายที่เอามาใช้ได้ แต่ท้ายที่สุดถ้าไม่ว่าจะสสหรือสวไม่เห็นชอบนี่แหละค่ะ จะต้องรอไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
หก เดือน ครึ่งปี
หกเดือน อันนี้ยังไม่รวมกับขั้นตอนที่จะต้องออกเป็นกฎหมายอีกนะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นหลายคนบอกโอ้โหถ้าระยะเวลาขนาดนี้จะทันรัฐบาลชุดนี้หรือไม่สำหรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพราะอันนี้เหมือนแบบคือประชามติอย่างที่เราทราบกันดีว่าเป็นขั้นตอนแรกเลยก่อนที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเกิดขึ้น
อ๋อ ครับ อืม ใช่นะครับ แล้วพอสมมุติว่ามีสสรร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญใหม่ขึ้นมาเสร็จ ก็ต้องทำประชามติอีกรอบว่าประชาชนรับหรือเปล่าด้วยนะอา
ใช่ อ่า คือทีนี้เนี่ยวันนี้ก็มีหลายคำถามนะคะไปในฝากฝั่งรัฐบาลแต่ว่ามีมีหนึ่งประเด็นที่วันนี้อาจารย์ชูศักดิ์สุรินินรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดขึ้นมาใหม่
อืม
อาจารย์บอกว่าที่เมื่อสักครู่เราบอกไปว่า
ครับ
ถ้า
อืม
ไม่ว่าจะสสหรือสวไม่เห็นชอบแล้วต้องรอไปหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ย
ครับ
ไปดูในกฎหมายรัฐธรรมนูญนะ
อืม
อาจารย์มองว่ามันจะมีอยู่มาตราหนึ่งวรรคท้ายที่เขียนไว้ว่าถ้าเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการเงินเนี่ยไม่ต้องถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะ
อาจารย์บอก สิบ วันพอ
แค่สิบวันพอ
โอ้โฮ อันนี้มันเหมือนเป็นช่องใหม่ข้อมูลใหม่ที่ไม่เคยมีใครพูดถึงเลยนะ
อาจารย์บอกว่าอันเนี้ยก็ไม่เคยมีใครพูด
อ้อครับ
แต่อันเนี้ยเราไปอ่านแล้วเราเห็นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคงต้องนำเรื่องนี้มา
ครับ
ถกกัน
ว่าตกลงแล้วเนี่ยเรื่องกฎหมายประชามติจะเป็นกฎหมายการเงินไหม จะเข้าตรงนี้ไหม
แต่ถ้าถามถ้าถามอาจารย์เดี๋ยวมีเสียงให้ฟังด้วย
อา ถ้าถามอาจารย์ อาจารย์ว่าไงครับ?
ประชามติใช้เงินทำไหม
ใช้สิ ใช้เยอะด้วยเออ
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเข้าสิถูก
อันนี้
ถูกไหม
อันนี้คือ
กฎหมายที่ใช้เงินน้อยกว่านี้ยังต้องเข้าเป็นกฎหมายการเงินต้องรอให้นายกเซ็นก่อนเลย แล้วประชามติครั้งหนึ่งใช้เงิน สามพัน ล้านจะไม่เข้าได้ยังไง
เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ชูศักดิ์ก็มองแบบนี้นะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวต้องมาคุยกันว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะมาฟังจากอาจารย์ชูศักดิ์สิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่าที่ประชุมคณะกรรมาธิการร่วมสสสวเพื่อพิจารณาร่างพรบการออกเสียงประชามติเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีมติเสียงข้างมากออกมาก็คือเห็นชอบให้ใช้เกณฑ์เสียงข้างมากสองชั้น
เออ ครับ อืม
Double Majority นะคะอย่างที่เราเคยพูดคุยกันไปตามมติของวุฒิสภาก็คือถ้ามีการทำประชามติเนี่ยคนที่มาใช้สิทธิ์เสียงต้องเกินกว่ากึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ทั้งหมดและผลคะแนนคือเสียงที่ได้มาเนี่ยก็จะต้องเกินกึ่งหนึ่งของของผู้มาใช้สิทธิ์ด้วยนะคะ
ครับ อืม ครับ
ก่อนหน้านี้อย่างที่เราเคยคุยกันไปพอมันสองชั้นแบบนี้หลายคนก็โอ้มันจะไม่ผ่านตั้งแต่
อ้อ ตั้งแต่แรกหรือเปล่าล่ะอืม
ตั้งแต่แรกหรือเปล่ามันอาจจะเป็นแบบอุปสรรคล็อกตัวหรือเปล่านะคะอ่ะก็ว่ากันไปนะคะทีนี้อาจารย์ก็บอกว่าขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวกรรมาธิการจะประชุมกันอีกครั้ง
ครับ
ประมาณสักวันที่ สี่ ธันวาเพื่อสรุปรายงาน แล้วก็จะส่งให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานวุฒิสภาบรรจุเข้าสู่วาระการประชุมให้แต่ละสภาเนี่ยไปพิจารณา อย่างวุฒิเข้าใจว่าอาจจะพิจารณา สิบหก ธันวา สสจะพิจารณา สิบแปด ธันวา แต่ถ้าถามในมุมของตัวอาจารย์ชูศักดิ์เองนะคะ ถ้าเข้ามาสู่สภาผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ย สสก็คงจะยืนตามความเห็นเดิม
เพราะว่าตอนที่ก่อนจะไปถึงสวอะ สสนี่ก็เห็นเป็นแบบว่าทางเดียวกันมากเลยอืม
ใช่ก็คือปลดเงื่อนไขที่จะต้องทำสองชั้นออกมานะคะ
ใช่ครับ อา
ทีนี้เนี่ย ก็จะกลายเป็นไม่เห็นด้วยกับมติของกรรมาธิการร่วม อย่างที่เมื่อสักครู่เราคุยกันไปว่าไม่ว่าจะสสหรือสวถ้า
อืม ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยเนี่ยมันจะต้องยับยั้งไว้หนึ่งร้อยแปดสิบวันนะคะ
ครับ
แล้วถึงจะส่งมาให้สสพิจารณาอีกครั้งว่าจะเอาแบบไหน
อืม
จะยืนร่างเดิมของสสหรือว่าจะใช้ร่างของกรรมาธิการ
ครับ ครับ
ก็คือเป็นที่สวเขาเสนอมาเนี่ยนะคะแต่ประเด็นสำคัญก็คือสิ่งที่อาจารย์บอกว่าอธิบายมาตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย
อืม <chuckles>
สิ่งที่นักข่าวจะถามคือเอาแล้วสุดท้ายแก้รัฐธรรมนูญจะทันไหม
ครับ อืม จะทันรัฐบาลชุดนี้ไหม คือตอนเราเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย
ค่ะ
จะได้ใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วไหมอา
อ่าเนี่ยอาจารย์บอกว่าจะถามเรื่องนี้กันใช่ไหม อาจารย์ก็บอกว่าคือมันต้องดูอีกหลายเงื่อนไขนะคะ อย่างการทำประชามติเนี่ยถ้าจะทำสามครั้ง
อืม
ไม่ทันแน่
อ๋อ
ไม่ทันแน่ถ้าจะทำสามครั้งเพราะอะไรรัฐบาลเหลือเวลาอยู่แค่ประมาณสักสองปีเศษๆ
ครับ ครับ
นะคะ แล้วทีนี้ตอนนี้ก็คงจะต้องมาดูกันว่าถ้าทำสองครั้งเนี่ยได้ไหม
อืม
ถ้าสองครั้งเนี่ยมีลุ้นว่าอาจจะทันนะคะ
อืม
อย่างหนึ่งที่เมื่อสักครู่เราคุยกันไปอาจารย์บอกว่าวันนี้มีหนึ่งเรื่องที่ไม่เคยพูดที่ไหนไม่เคยมีใครพูด
อา
ลองไปดูในรัฐธรรมนูญนะจะมีอยู่มาตราหนึ่งบอกว่าถ้ามันเป็นกฎหมายการเงินเนี่ยไอ้ช่วงที่ให้ยื้อทิ้งไว้ก่อนเนี่ยไม่ต้องถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะเหลือแค่สิบวันเท่านั้น
ครับ ทิ้งไว้ก่อน อา อืม โอ้โฮ อย่างงี้ทันสิ
จากหนึ่งร้อยแปดสิบเหลือสิบ
ครับ จาก หก เดือนเหลือไม่ถึงครึ่งเดือนเออ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้ามันเนี่ยก็มีลุ้นว่าจะทันเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่า จะต้องตีความกันแหละว่ากฎหมายประชามติ
ครับ
จะเป็นการเงินจะเป็นกฎหมายการเงินไหมแต่ถ้าถามผม
เป็นกฎหมายการเงิน อืม อืม
มันต้องใช้เงินไหมล่ะ
ใช้เยอะเลยแหละ ถูกไหม <chuckles>
อ่ะฟังจากอาจารย์ชูศักดิ์ค่ะ
ครับ
สื่อก็คงจะถาม <laughs> ต่อไปว่าท้ายที่สุดเนี่ย มันจะทำรัฐธรรมนูญใหม่ได้ทันไหม ถูกไหม ที่จะถามอ่ะ <laughs> คำตอบมันก็คือว่า ขึ้นอยู่กับว่าท้ายที่สุดเนี่ย เอาหลักก่อนถ้าทำสามครั้ง ทำประชามติสามครั้งไม่ทันแน่ ไม่ทันแน่ ระยะเวลาขณะนี้รัฐบาลเหลืออยู่ประมาณสองปีเศษๆก็คงไม่ทัน ถ้าความเห็นเป็นอย่างอื่น ซึ่งอันนี้ก็ต้องวงเล็บก่อนว่าอยู่ระหว่างการศึกษาว่า เช่น ถ้าย่นย่อการทำประชามติมาเหลือสองครั้ง ก็อาจจะทัน พูดง่ายว่าถ้ามันสามารถทำสองครั้งได้ มันอาจจะทัน อันนี้ทางเลือกทีนี้ อันนี้ก็ยังไม่ไม่เคยเปิดเปิดเป็นประเด็นขึ้นมา มันมีปัญหาข้อกฎหมายอยู่นิดหนึ่ง คือถ้าใครไปดูรัฐธรรมนูญละเอียดเนี่ย มันจะมีมาตราผมจำไม่ผิดร้อยสามสิบเจ็ดวรรคท้าย เขาบอกว่าถ้ามันเป็นกฎหมายการเงินเนี่ย ระยะเวลาร้อยแปดสิบวันเนี่ยให้ลดลงเหลือสิบวันจำนะฮะ ระยะเวลาร้อยแปดสิบวันให้ลดลงเหลือสิบวัน กฎหมายการเงินก็หมายความเป็นกฎหมายที่ต้องใช้งบประมาณใช้อย่างนี้ แล้วผมก็มองเอ๊ะกฎหมายประชามติเนี่ย มันเป็นกฎหมายการเงินไหม มันเป็นนะ เพราะอะไร เพราะต้องใช้งบประมาณในการทำงบประมาณรัฐต้องจัดสรรงบประมาณให้ เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นเป็นปัญหาข้อกฎหมายที่ฝากไว้เฉยๆว่าให้คิดกัน ซึ่งพวกเราเนี่ยจะเอาเรื่องนี้ไปคิดด้วย
อ่าเป็นปัญหาข้อกฎหมาย
อืม ครับ
เดี๋ยวก็จะเอาเรื่องนี้ไปคุยกันต่อก็ฝากไปคิดด้วย
อืม ครับ
นะคะ ทีนี้มาฟังจากคุณอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย คือจริงๆนักข่าวก็ถามประโยคแรกเลยว่า
ครับ
อย่างมุมมองของอาจารย์ชูศักดิ์เมื่อสักครู่นี้ที่มองว่าประชามติก็จะเป็น
อืม กฎหมายการเงิน
กฎหมายการเงินเนี่ย
ครับ
ทางคุณอนุทินมองยังไงบอกว่ามันก็อยู่ที่การตีความอะเนาะก็ว่ากันไปแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็มีขั้นตอนแต่ว่าประเด็นสำคัญคือคุณอนุทินวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกว่าคือในมุมของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็แสดงจุดยืนมาว่าการทำประชามติควรจะเป็นสองชั้นก็คือเหมือนกับสวนะคะทีนี้ถามว่าทำไมเพราะคุณอนุทินบอกว่าคือพรรคเนี่ยก็มองว่าการทำประชามติเนี่ยมันคือเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ
อืม เหมือนกับสว ครับ อืม ครับ
มันไม่ใช่แค่ว่าประชาชนคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะออกไปแสดงความคิดเห็นคือมันเป็นเรื่องของคนทุกคน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องเสียหายที่จะทำให้มันมีความละเอียดรอบคอบคุณอนุทินมองแบบนี้นะคะต้องใช้การมีส่วนร่วมจริงๆเพื่อตัดสินใจเรื่องสำคัญที่เป็นเรื่องของประเทศเรานะคะและถ้าลงมติไปแล้วเนี่ยคือจะได้ไม่มีใครมาพูดทีหลังว่าเอ้ยมันผิดพลาดมันทำพลาดไปอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม ครับ
และยืนยันว่าตรงนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับความขัดแย้งทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความคิดเห็นได้เพราะฉะนั้นคำถามสำคัญก็คืออ้าวแล้วอย่างเงี้ยมันจะการแก้รัฐธรรมนูญอ่ะจะเสร็จทันรัฐบาลชุดนี้ไหมล่ะ
อืม อา ครับ
คุณอนุทินบอกว่าทุกอย่างมันมีเงื่อนเวลามีขั้นตอน ขีดเส้นใต้ว่าแก้ได้ก็ได้แก้ไม่ทันก็รอสภาชุดหน้า
อืม อืม โอ้
ฟังจากคุณอนุทินค่ะ
ครับ
ส่วนของพรรคภูมิใจไทยเราก็ได้ แสดง จุดยืนว่า มันควรจะเป็น Double Majority ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จุดยืนตรงนี้เราก็คงคงยังเห็นความจำเป็นของมันอยู่ เป็นเจตนารมณ์ของในส่วนพรรคภูมิใจไทย เราต้องการให้อะไรก็ตามที่ใช้ประชามติแต่มันเป็นประชามติจริงๆ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นประชามติของเพียงแค่คนมาออก คนมีสิทธิ์ออกเสียงคำว่าประชามติควรเป็นประชามติของ ของของคนคนทั่วไปด้วยนะครับ จะจะมีส่วนส่วนได้เสียหรือไม่ก็ควรจะมีส่วนร่วมเพราะว่าเป็น เป็นการตัดสินใจในอนาคตของประเทศของเขา ทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎระเบียบ เราเราแสดงเจตนารมณ์ของเรา ใครเห็นด้วยกับเราก็โหวตเหมือนกัน ใครไม่เห็นด้วยก็ก็โหวตไม่เหมือนกัน แล้วผลออกมาเป็นยังไง เราก็ต้องเคารพนะครับ ตรงนี้ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องความขัดแย้ง ทุกคนมีสิทธิ์ที่มีความเห็น ไม่สอดคล้องกันได้ แล้วก็ใช้หลักการ ประชาธิปไตย แก้ได้ก็แก้ แก้ไม่ทันก็ก็ รอสภาชุดหน้า